สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบแปด พฤษภาคม วันนี้ก็มีแนวทางฟุตบอลมาให้ฟังกันอีก สอง คู่เช่นเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกบุนเดสลีกานัดปิดฤดูกาลไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาฤดูกาลนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอาส์บวร์กทีมอันดับที่ สิบ โดยคู่นี้เปิดมาเลเวอร์คูเซ่นต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดเป็นเลเวอร์ชนะได้ สาม ครั้งส่วนเอาส์บวร์กชนะได้แค่ สอง ครั้ง ไปดูผลงาน สิบ นัดหลังสุดกันบ้างครับผม ทางด้านเลเวอร์คูเซ่น สิบ นัดหลังชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ ศูนย์ เข้าวิน ห้า เสมอ สอง เสีย สาม และจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนเอาส์บวร์ก สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า เข้าวิน สี่ เสมอ ศูนย์ เสีย หก และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนความพร้อมของผู้เล่นทางด้านเลเวอร์วันนี้จะนำทัพโดยโจนาธานทากานิชชากาโจนาธฮอฟแมนและแพทริกชิกเช่นเดิม ส่วนทางด้านทีมเยือนเอาส์บวร์กวันนี้จะมีกูเวเลฟ ยาคิส ไมเออร์ เดมิโลวิช และฟิลิปเทียสลงสนาม ส่วนคาดการณ์เกมคืนนี้คิดว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะดาหน้าบุกใส่ทีมเยือนอย่างไม่ยั้งเพื่อเก็บชัยในบ้านนัดสุดท้ายและฉลองแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ ฟันธงเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านอัดเอาส์บวร์ก สามต่อต่อศูนย์ ไปกันที่อีกคู่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า กัลโช่เซเรียอาอิตาลี โตริโนอันดับ สิบ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเอซีมิลานทีมอันดับ สอง โดยคู่นี้เปิดราคามาที่เสมอปอปอ ไปดูผลงานการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของคู่นี้เป็นโตริโนชนะได้ หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและเอซีมิลานชนะ สอง ครั้ง ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังของโตริโนชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ สอง เข้าวิน ห้า เสมอ สอง เสีย สาม และจบสกอร์สูง สอง ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนเอซีมิลาน สิบ นัดหลังชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม เข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และจบสกอร์สูง แปด ครั้ง คาดการณ์ผู้เล่นโตริโนในคืนนี้จะมีมิเลนโควิช ซาวิช โลวาโต โรดิเกส อิลิช คาเมเซ่ ซานาเบีย และเปริกีลงสนาม มูซา ปูลิสิต โอคาโฟ และโยวิชพร้อมลงสนามในคืนนี้ คาดการณ์เกมในคืนนี้โตริโนเจ้าบ้านยังคงมีลุ้นเล็กๆในการไปฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า ส่วนเอซีมิลานการันตีจบอันดับสองของลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ชื่อชั้นผู้เล่นของเอซีมิลานจะดูดีกว่า แต่สถิติในบ้านของโตริโน สิบ นัดหลังก็แพ้แค่เกมเดียว เพราะฉะนั้นคืนนี้อยู่เจ้าบ้านน่าจะมีลุ้นเสมอหรือเบียดชนะได้ เพราะฉะนั้นคู่นี้ขอฟันธงโตริโนเปิดบ้านเฉือนเอซีมิลาน สอง ประตูต่อหนึ่ง สุดท้ายนี้ขอฝากรวมโปรบอลอาหมวย เก้าเก้า ค่าน้ำสี่ตังเริ่มต้น สิบ บาท คืนยอดเสีย หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และกิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกวันเสาร์อาทิตย์ หากใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ